รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการสายงานบริหารสถานศึกษา นายวรเศรษฐ์ อัฐรวีวัฒน์ องค์ประกอบที่หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งประกอบด้วย ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ดำเนินการตามแผนโดยครูนำแผนไปใช้ในการดำเนินการกิจกรรมตามโครงการและผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดมีหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ครบทุกสาระครูร้อยละร้อยนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงโรงเรียนมีการประกันคุณภาพการศึกษาด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการตามแผนงานโครงการกิจกรรมที่ได้กำหนดเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายร้อยละแปดสิบห้าด้านการบริหารการแลกเปลี่ยนเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมมีการบริหารการแลกเปลี่ยนนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาสถานศึกษาโดยนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสามีเครือข่ายในการร่วมมือพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนสถานศึกษาชุมชนและเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพโรงเรียนพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่เกิดจากการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษามาใช้ในการพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษาและใช้ได้จริง องค์ประกอบที่สองการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนได้มีการกำหนดวิสัยทัศน์และบริหารงานโดยใช้โมเดลโมเดลการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทางการศึกษาจัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องพร้อมรับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ห้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ได้ร่วมพัฒนาหลักสูตรโดยปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบันเพื่อให้เหมาะกับความต้องการของบุคคลและสภาพสังคมตามบริบทของโรงเรียนด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษาพัฒนาแหล่งเรียนรู้สภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้สร้างเครือข่ายในการได้มาซึ่งความช่วยเหลือนักเรียนในรูปแบบต่างๆอาทิเช่นการระดมทรัพยากรช่วยเหลือนักเรียนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิ สิบเก้า จัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนทุกคนรวมเป็นมูลค่ากว่า สี่แสน บาท การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ วางแผนในการพัฒนาตนเอง เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะด้านต่างๆ โดยการทำ ไอ ดี Plan เข้ารับการอบรมพัฒนาในช่องทางต่างๆ องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตามกฎระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะ อุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ราชการ มีจิตสำนึกที่ดี รักษาคุณภาพมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ และในครึ่งปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบัน ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย และไม่เคยถูกฟ้องคดีอาญา สรุปผลการปฏิบัติงานที่ประสบความสำเร็จในรอบครึ่งปีที่แล้วมา นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านความปลอดภัย ได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ส่งเสริมสนับสนุน และบริการอำนวยความสะดวกให้บุคลากรและนักเรียนเข้ารับวัคซีนทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านโอกาส สนับสนุนเด็กประถมวัยได้เข้าเรียนทุกคน และรับการศึกษาจบการศึกษาภาคบังคับ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ศึกษาต่อตามศักยภาพและความถนัดของตนเองร้อยละร้อย ด้านคุณภาพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านประสิทธิภาพ บริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในบริบทของโรงเรียนขยายโอกาสให้ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม มีการนิเทศติดตามประเมินผลที่มีประสิทธิภาพ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล นโยบายและจุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ นักเรียนมีความปลอดภัยทุกมิติตามมาตรฐานโรงเรียนปลอดภัย นักเรียนอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลายมือสวย และคิดเลขเป็น มีผลสัมฤทธิ์ โอเน็ต เอ็น ที อาร์ ที สูงขึ้น ได้รางวัล หก เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง จากการสอบศักยภาพ ครูทุกคนได้รับการพัฒนาตามมาตรฐานวิชาชีพครู มีความเป็นครูมืออาชีพ และเปี่ยมด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู ผู้บริหารโรงเรียน มีภาวะผู้นำทางวิชาการ ได้ส่งเสริมสนับสนุนงานวิชาการ สนับสนุนการผลิตสื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน เอ อาร์ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ มีการประกวด Best Practice Innovation Award นิเทศภายใน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ